สบายดีทุกคน คลิปนี้แม่ไพสิเอาวิธีตัดผมด้วยตัวเองมาให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะ กะหวีผมให้มันเรียบ แล้วกะแบ่งแสกกลางให้ผมมันเป็นสองฝ่ายเนาะทุกคน หวีไปแบบนี้เนาะทุกคน ตัดเองมันกะบ่งามปานใด แต่มันกะใช้ได้เนาะ สำหรับบางเทื่อเฮาอาจจะบ่ทันได้เข้าฮ้านโน่นนี่นั่น ประหยัดหรือว่าแนวใด หรือว่าอยากได้ทรงตามใจ ก็จัดไปแบบนี้เลยทุกคน แบ่งเป็นสองฝ่ายแล้ว แล้วเฮาก็มาแบ่งกึ่งกลางใบหูขึ้นมาจากเคิ่งกลางที่แลวหน้าผากของเฮาเนาะทุกคน แล้วก็มัดไว้จุกหนึ่งเนาะ และอีกฝ่ายหนึ่งด้านหลังก็มัดไว้อีกจุกหนึ่งเช่นเดียวกันเนาะ ทำสองข้างให้เหมือนกันเลยเนาะทุกคน หวีให้มันเรียบเนียน แล้วก็มัดแน่นๆ ไว้เนาะ เพื่อเฮาจะได้ดึงผมให้มันไล่ระดับว่าเฮาอยากได้ความยาว หรือว่าความสั้นเท่าใด แม่นเฮาตูดสายยางรัดลงมาเองเลยเนาะทุกคน มัดไว้ให้มันเหมือนกันทั้งสองข้างเนาะ หวีผมให้มันเรียบตึงดีๆ เนาะทุกคน ถ้าผู้ใดถนัดใช้ผมที่ว่ามันพรมน้ำให้มันเรียบกะเอาน้ำมาฉีดใส่ได้เนาะ หรือว่าหลังจากที่ว่าสระผมใหม่ๆ กะทำได้เนาะ อันนี้แม่ไพจะไปสระผมเนาะ ก็เลยว่าอยากทำเองเนาะ มีคนทักว่า โอ้ย แม่ไพตัดผมสั้นคือสิงาม กะว้าวุ่นเลยทุกคน บาดทีนี้เฮากะออกกำลังกายแด่ มันเหนียวผมเนาะ มันได้หมั่นสระผมเรื่อยเนาะทุกคน แม่ไพกะคิดมาสักพักเนาะ อยากตัดผมเนาะ เพราะว่ากินคอลลาเจน กินโปรตีนทุกคน ผมยาวไวขนาดเลยช่วงนี้ทุกคน เทิงทำสี เทิงรีด เทิงไดร์ แต่ผมก็บ่เสียเนาะ เพราะว่าเฮาบำรุงจากภายในอยู่แล้ว มัดสองข้าง ตูดสายยางลงมา เอาระดับมันเนาะ ด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ เอาด้านหน้าเขินก่อน ด้านหลังไล่กันน้อยหนึ่งเนาะ เอาทางหลังยาวก่อนนิดนึงเนาะทุกคน เพื่อว่ามันจะไล่ระดับกันลงไปเนาะ ใช้กรรไกรธรรมดานี่แหละทุกคน ตัดเทิงสายยางรัดเนาะทุกคน แทกให้มันเท่ากันแล้วก็ตัดไปเลยทุกคน ตัดให้มันเพียงๆ กันไปเลยเนาะ แล้วเฮาจึงมาไล่ระดับกันอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคน มันกะบ่งามแต่กะใช้ได้ ถ้าว่าเป็นจั่งใดกะลองมาเบิ่งนำกันว่า บาดเวลาตัดแล้วมันจะเป็นจั่งใดทุกคน แม่ไพตัดผมอยู่เนาะ อัดคลิปไปนำ โอ้โห พ่อบ้านทุกคนวุ่นเลย พ่อบ้านว่าบ่เห็นเฮาเว้าว่าจะตัดผมหยังเนาะ เพิ่นกะลมกับป้าอยู่ เว้าสู่ป้าฟังบากไวๆ สาวไพเฮ็ดอีหยังอยู่ซื่อละว่าตัดผมด้วยตัวเอง โอ้ย ตัดบักสั้นๆ เด้ป้า ตัดบักสั้นๆ เลยว่าซั่น ว้าวุ่นกันเลยทุกคน ทีนี้มีคนทักว่า ตัดผมสั้นละงามว่าซั่นเด้ โอ้ย บาดนี้ใจลาวก็ว้าวุ่นละ แต่ใจหนึ่งเฮาก็อยากตัดอยู่แล้วเนาะ เพราะออกกำลังกายมันเหงื่อออกเนาะทุกคน ก็เลยว่าอยากตัดผมสั้นแด่ ลองเบิ่งเนาะ เปลี่ยนลุคทุกคน แล้วเฮาก็มาเบิ่งตามๆ กันว่า จะเป็นแนวใด มันก็สิสั้นๆ เขินๆ ยาวๆ ต่ำๆ กันเป็นแบบนี้เนาะ แล้วเฮาก็หวีอีกรอบหนึ่งทุกคน มาจับแบบนี้ ไล่ระดับไปเลยเนาะทุกคน ไล่ อยากได้ทางหน้าสั้นเขินส่ำใดกะให้ไล่ไปเลยเนาะทุกคน ไล่สองข้างเนาะ เอาแบ่งมาเทื่อละเล็กละน้อย แล้วก็ไล่ไปไล่ไปเนาะทุกคน เห็นบ่ที่ว่ามันยาวๆ ด้านหลังเนาะ ไล่ไปไล่ไป เดี๋ยวมันจะเท่ากันเนาะทุกคน ค่อยเฮ็ดไป ค่อยเฮ็ดไปเนาะ เดี๋ยวมันจะเท่ากัน ต้องใช้ความพยายามนิดนึงเนาะทุกคน ถ้าว่าผู้ใดอยากสบายเข้าฮ้านเลยเนาะทุกคน อันนี้แม่ไพกะบ่สะดวกไปช่วงนี้ อยากตัดผมเองเนาะ ก็เคยตัดเองมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่ากะบ่ได้ตัดสั้นแบบนี้เนาะ แต่กะตัดยาวเนาะทุกคน ไล่สองข้างให้มันเท่ากันเนาะทุกคน ไล่สองข้างให้มันเท่ากัน ไล่หวีมาเทื่อละหน่อย แล้วก็ไล่ไปไล่ไปเนาะทุกคน เบิ่งให้มันท่อกันหั้นแหละทุกคน ค่อยเฮ็ด ค่อยเฮ็ด ต้องใจเย็นๆ เนาะ ถ้าอยากงาม สับๆๆๆ ให้มันบางไปนิดนึง มีดสับก็บ่มี เมื่อก่อนตัดก็อยู่บ้านป้าเนาะ อยู่บ้านป้ามีทุกคน ลองเอาเตารีดมารีดเบิ่งให้มันเพียงกันบ่ ทุกคน เสร็จแล้วค่ะ รีดตรง งามบ่ เป็นจั่งใด สองข้างเท่ากันบ่เนาะทุกคน ทรงเรียบๆ อยากได้ทรงนี้ก็จัดไปฟูๆ เกาหลี